สวัสดีครับพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับมาดูคาดการณ์น้ำตาลโลกช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับเพราะว่าคาดการณ์ว่าปี สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ทั้งโลกจะสามารถผลิตน้ำตาลได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกศูนย์ ล้านตันถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ปริมาณน้ำตาลโลกยังอยู่ในระดับเติบโตค่อนข้างช้านั่นเองโดยในหลายประเทศพบว่าปริมาณน้ำฝนกลายเป็นตัวแปรเช่นรัฐมหาราชของอินเดียที่คาดว่าจะผลิตน้ำตาลได้น้อยลง หนึ่งจุดห้า ล้านตันเช่นเดียวกับเม็กซิโกที่ได้รับผลกระทบจากสภาพความแห้งแล้งส่งผลให้เม็กซิโกสามารถผลิตน้ำตาลได้เพียง ห้าจุดสอง ล้านตันเท่านั้นเองเมื่อเทียบกับปริมาณการบริโภคน้ำตาลแล้วก็ยังพบว่า ปริมาณบริโภคน้ำตาลของทั้งโลกจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ล้านตันและคาดการณ์ปริมาณการบริโภคน้ำตาลในปี สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า จะเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดเจ็ดศูนย์ ล้านตันโดยสอดคล้องกับจำนวนประชากรโลกที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ปี สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ปริมาณการผลิตน้ำตาลที่ให้ได้ผลผลิตน้ำตาลน้อยลงควบคู่กับปริมาณความต้องการบริโภคที่ปรับเพิ่มขึ้นส่งผลให้เกิดสภาพความขาดแคลนน้ำตาลอยู่ประมาณ สามจุดสองศูนย์ ล้านตันโดยสาเหตุหลักเป็นผลมาจากปริมาณน้ำตาลที่ผลิตได้ลดน้อยลงของไทยและอินเดียรวมทั้งในหลายประเทศทางลาตินอเมริกาเช่นโคลัมเบียและเม็กซิโก และอาจมีบางประเทศที่มีผลผลิตน้ำตาลสูงกว่าความต้องการบริโภคภายในประเทศเช่นรัสเซียซึ่งก็จะส่งผลให้รัสเซียกลับเข้าสู่เป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำตาลโดยคาดว่าจะส่งออกน้ำตาลในปี สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ อยู่ที่ประมาณ สี่แสน ตันนั่นเองครับเมื่อพิจารณารายประเทศเพื่อพิจารณาเปรียบเทียบปริมาณน้ำตาลของปี สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ กับปี สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ เช่นกันก็คือสหภาพยุโรปทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศผลิตน้ำตาลปี สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ได้ประมาณ สิบห้าจุดหก ล้านตันเพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม ประมาณ ศูนย์จุดหก ล้านตันนั่นเองครับมาดูสหรัฐอเมริกาผลิตน้ำตาลปี สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ได้ แปดจุดสามศูนย์ ล้านตันลดลงจากปี สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม ประมาณ ศูนย์จุดสอง ล้านตันไทยผลิตน้ำตาลปี สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ได้ เจ็ดจุดหก ล้านตันลดลงจากปี สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม ประมาณ สาม จุดสี่ศูนย์ ล้านตัน โคลัมเบียผลิตน้ำตาลปี สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ได้ สองจุดสอง ล้านตัน ลดลงจากปี สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล้านตันนั่นเองครับ นี่ก็คือรายงานเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวแนวโน้มของ น้ำตาลโลกในช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ก็คือมีส่วนมากจะลดลงกันทั่วหน้านั่นเองครับ จึงทำให้ราคาน้ำตาลพุ่งขึ้น อ้อยของไทยน่าจะเกิน หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปได้อย่างแน่นอนครับ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ